อืม
พวกจี้มาเลย นี่เห็นจอดด้วยใต้ที่ตัว
อ่าใช่เพราะว่าฟังฟังจากตรงนี้มานี่มัน บัตรหน้ารถนะ
รอบนี้ที่โดนตรงนี้นะครับพี่
ใช่
อันนี้เขาใช้ผมมาซื้อเบียร์ครับ
อืม
แล้วมันจอดฝั่งทางครับ มันบอกว่ามึงจอดดิ มึงจอดดิ พอผมจอดปุ๊บ มันก็ชักลำตบแม็กชักปืนนะพี่ ตบแม็ก จอหัวผมเลย แล้ว อีกคนจะทำท่าฟ้าผม ผมก็เลยขี่รถหนี
อืม
แล้ว
วันนั้นมากันกี่คน
สองคนครับรอบแรกนะครับพี่
รอบแรก
แล้วรอบสองผมกำลังขี่รถกลับบ้าน รอบนี้นะพี่
ตอนเนี้ยนะอ่า
ครับ ผมกำลังขี่รถกลับบ้าน ทีนี้ไปเจอหน้าบ้านน้องเขาแล้วพี่ มันจอดรถฝั่งเลยพี่ มันมันเห็นผมอ่ะ แล้วมันตบปลายคอถาม มันก็เบียดรถผมติดกำแพง
อืม
มันบอกว่า มึงจอด มึงจอด มึงจอดกูตำรวจ แล้วมันก็ยึดกุญแจผมไป บอกมึงขึ้นรถมา ถ้ามึงไม่ขึ้นกูยิง
อืม
มันก็ปืนจ่อพี่ ผมก็ขึ้นรถไป แล้วมันก็บอกผมว่า กู หมวด ชาม
อืม
แล้วผมบอกว่าครับ แล้วเขาบอกว่า แถวนี้มียางไหม
อืม
ผมบอกว่าผมไม่รู้พี่ ผมไม่ได้ยุ่ง
อืม
แล้วเขาบอกว่า มึงล่อซื้อใครได้มั่ง ผมบอกผมไม่ได้ยุ่งเลยพี่ แล้วเขาเอาโทรศัพท์ผมไปเช็คเลยพี่
อืม
ครับ แล้วเขาขี่รถเอาปืนจ่อหัวผมไปเรื่อย
เหรอ
ตอนที่เขาอุ้มไปเนี่ยอุ้มไปที่ไหน
ๆเขาอุ้มมาวนอยู่แถวนี้แล้วพี่ มาวนตรงนี้พี่
อุ้มจากตรงจากที่ในวัดใช่ไหม
ครับ
วิ่งวนถนนเพชรเกษมออกมานี่ใช่ไหม
เนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยพี่
อืม
เขาให้ผมมาล่อซื้อคนนู้นคนนี้
อืม
ครับ
แล้วรถคันนี้คือ
รถเขานั่นแหละพี่
รถของคนชื่อ
โชคครับ
ของชื่อคนที่โชคที่มากับคนชื่อ
ผมไม่รู้ครับ อีกคน ไม่ได้มาครับ
คนชื่อเติ้ลคืออ่าอ้างชื่อ
อ้างชื่อใช่ไหม
อ้างชื่อว่าเขาเป็นหมวดเติ้ล
ใช่ครับ เขาอ้างชื่อว่าเป็นหมวดเติ้ล
อ๋ออ่าเขาอ้างชื่อว่าเป็นหมวดเติ้ล
แล้วคนชื่อเติ้ล
ครับ ผมรู้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมโดนรอบที่สองแล้วพี่
เขาชื่อเติ้ลเนี่ยรูปร่างลักษณะเขาเป็นยังไง
รูปร่างเขาเป็นยังไง
เขาผอมๆสูงๆครับพี่ ตัวค้ำๆใช่พี่
ขาวไหม คำๆใช่ไหม อือฮึ
อืม
เขาก็ค้นตัวผมเลยว่ามีอะไรมั่ง มีโทรศัพท์ เขาก็ยึดโทรศัพท์ผม
งวดนี้เขางวด
ยึดกุญแจ
เมื่อไหร่
งวดแรกครับ
งวดแรกเป็นยังไงหลังหลังจากเกิดเหตุแล้ว
ก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ประมาณสองสามอาทิตย์แล้วพี่
เรา อืม
ผมไปแจ้งความแล้วรอบแรกนะพี่
อืม
แล้ว
มันเขาไม่สนใจครับ
แล้วตำรวจได้ลงที่จังหวัดอะไรมีอะไรให้เราเซ็นไหม
ไม่ได้ลงครับ ไม่ได้เซ็นเลย
ไม่เราเรา
แล้วเขาบอกว่าไงบ้าง
เออเขาบอก
เขาก็เขาไม่ได้บอกผมเลย
ตำรวจเราไปแจ้งแล้วตำรวจเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวจัดการให้
แต่เขาไม่ได้ให้เราลงบันทึกประจำวันหรือว่าเซ็นอะไรเลยใช่ไหมปล่อยให้เรากลับเลยใช่ไหม
ไม่ได้ลงไม่ได้ลง ครับกับกับพี่เลยครับ
อ่าฮะ
เรานะรออยู่นานไหม
ก็นานครับพี่
ผมมาส่งเพื่อน แล้วผมก็กลับมา มาแวะ คุยโทรศัพท์
จอดข้างทางเนี่ยนะ
แล้วมันแล้วมันก็ แล้วมันก็เข้ามาประกบเลยทำท่าจะฝากปืนแต่ผมรู้มันเราก็มีเปล่า
อืม
เขาฝากปืนแล้วขอค้นนู่นคนนี้แสดงตัวเป็นตำรวจ
อืม
แต่ใส่หมวกมันเป็นหมวกตะไคร่หมวกทหารหมวกตำรวจสีดำอ่ะ
อืม
แล้วก็ลงกระจกมาแล้วก็กระชากโทรศัพท์กระชาก กุญแจรถกระเป๋าไปเลย
เข้ามายังไง
ครับผม
เข้ามาได้ไง เขาเดินมาแล้วหรือว่าไง
เนี่ยมาจอดรถเทียบเลยจอดเทียบข้างเลย
เออ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อ
มันก็ขอค้นทุกอย่างอ่ะมันว่าเป็นตำรวจมาหาว่าผมคุยโทรศัพท์มั่งมาส่งมา
อืม
มาส่งยา
อืม อืม
แสดงตัวเป็นตำรวจเต็มที่เลย
อืม แล้วเขาได้เอาอะไรเราไปไหม
เราเอาโทรศัพท์ไปเอา
โทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่อง โทรศัพท์อะไร
ไอโฟน
ไอโฟน แล้วเอาอะไรไปอีก
แล้วก็เอากุญแจรถแล้วก็กระเป๋ากระพาย
กระเป๋ามีอะไรบ้าง
มีพวกบัตรประชาชนครับ
แล้วก็
พวกบัตรบัตรประชาชนบัตรกดตังค์ เอ ทีเอ็ม
อืม เอ ที เอ็มมีตังค์ไหม
ครับผม ตังค์มีกี่บาทตังค์อยู่นี่เลย
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นเขาก็
พอเขาได้ของปุ๊บเขาก็ทำเนียนคุยโทรศัพท์มั่งคนนู้นคนนี้มั่งขึ้นรถแล้วก็ถอยรถไป พอถอยรถปุ๊บมันก็ออกไปเลยจะชนก็อีกคันหนึ่งด้วย
อืม
แล้วก็ไปเลย
เขาทิ้งเราอยู่นี่เลย
สิ่งเลยผมลง
กุญแจรถก็เอาไปด้วย
เอาไปหมดเลย